ปาดเบ็ดจนหมูครับผมพุ่นน่ะ หัวจุ่มลงน้ำเลย พี่น้องพี่น้องปลาดุกนี่ครับผมปลาดุกนี่ แต้มแรกพี่น้อง นี่ปลาไหลนี่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านครับผมกับพ่อครับบ่าวมนได้ทั้งช่องบ่าวแวง channel นะครับผมก็คือเก่านะครับ อี พี นี้ครับผมบ่าวมนก็สิมาหาอยู่หากินครับผมมาหาใส่เบ็ดปลานี่ครับเบ็ดสี่สิบกว่าหลังครับพี่น้องเงี้ยมื้อนี้ก็สิเป็นใส่เดือนครับผมมื้อนี้ก็สิยามสองรอบแล้วก็สิกู้ยามเช้านะพี่น้องเนาะอีกรอบหนึ่งก็จังใดก็รอติดตามครับพี่น้องบ่าวมนก็สิขอตัวไปใส่เบ็ดให้มันแล้วกันเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องก็เพิ่งใส่เบ็ดแล้วนะครับใส่ตะวินจนคำมับเลยครับผมเอ่อยังไดเฮาก็จังมาถารุ่นกันช่วงยามครับผมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลายามเบ็ดครับพี่น้องเนาะก็เกือบที่สองทุ่มแล้วก็ฮอดเวลายามแล้วครับผมยังไดเฮาก็ไปรุ่นกันครับพี่น้อง ว่ายามเบ็ดรอบแรกนี่สิได้ปลาบ่หลังนี้ครับพี่น้องปลาเบ็ดจนหมูครับผมพุ่นน่ะหัวจุ่มลงน้ำเลยติดปลาหยังเนาะบัดเนาะปวดเส้นหลายครับว่าสิติดปลาไหล <laughs> บ่ซั่นก็งูแต่คือนิ่งๆครับพี่น้องมาลุ้นกันเลยครับผมว่าสิติดปลาหรือสิติดงูหรือสิติดปลาไหลหรือว่าสิหลุดแล้วครับผมมาลุ้นกันเลยครับผม พี่น้องพี่น้องปลาดุกไงครับผมปลาดุกไงติดปลาดุกเสครับผมโอ้นึกว่าปลาไหลนี่ครับปลาดุกไงครับผมใส่งามครับปลาดุกหน้าใส่งามครับผมนี่มันหมานครับผมมันหมานแต้มแรกครับผมรอบรอบแรกครับผมแต้มแรกรอบแรกปลาดุกครับมันหมานครับผมใส่ถุงกันครับผมเรียบร้อยครับแต้มแรกมาแล้วครับผมปลาดุกใส่งามครับจากสิมีนี่ก็มีปลาคอตัวนึงครับผมปลาคออันนี้ไปปลาบืนอีปูครับเอาไปกี้นี่ครับเพื่อได้กินเขาอยู่แล้วเสียกี้ปูกินกับเขาไปรุ่นกันต่อครับพี่น้องหลังนี้ติดปลาครับพี่น้องหลังนี้ติดปลาครับนี่ครับแต้มที่สองครับผมรอบแรกแต้มที่สองครับผมปลาคอครับผมปลาคอปลาคอน้อยครับผมแต้มแต้มครับนี่แต้มที่สองมาแล้วครับพี่น้องแต้มสองครับแต้มแต้มครับผมมาลุ้นกันต่อพี่น้องแก้วแก้วแก้วหลังนี้ติดปลาครับพี่น้องนี่ครับผมปลาดุกน้อยครับผม <laughs> ปลาดุกน้อยแต้มสามครับ นี่ สามแต้มพี่น้อง ครับผม พยายามเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ได้ปลา สามตัวเนาะพี่น้องปลาดุก ใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาคอ ปลาคอน้อยอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องนะมีสามตัวครับรอบแรกครับผม นี่ได้ก็ มาถามรุ่นรอบสองครับพี่น้อง ว่าสิได้ มาเพิ่มบ่ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ เวลายามเบ็ดรอบสองนะพี่น้องนะ เรากลับไปลุ้นกันครับว่า รอบนี้สิได้ ปลาจักตัวบ่ แต้มแรกพี่น้อง นี่ ปลาไหลพี่น้อง แต้มแรกรอบสองครับผมปลาไหล โอ้ นี่ครับอืมมันหมานครับผม แก้วครับผมแก้วแก้ว นี่นะครับผมเอ้ย มันหมานครับพี่น้องนี่ ปลาไหลครับผมแต้มแรกครับผมอืม ปลาครับพี่น้องที่ปลาครับผม นี่ครับผม ปลาดุกครับ นี่ครับผม แต้มที่สองครับผมรอบสองครับผม ปลาดุกครับผม นี่ ครับ แต้มแรกเป็นปลาไหลพี่น้อง แต้มสอง ปลาดุกครับผม แก้วเลยครับพี่น้อง สองแต้มครับพี่น้อง ดูกันต่อครับผม ครับ รอบสอง พยายามเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับผลงาน ปลาไหล ก็ ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับผมตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาดุก พอตัวงามๆอีกตัวหนึ่งครับผมก็ได้สองตัวนะพี่น้องนะ รอบแรกก็ได้ประมาณสี่ตัวร่วมกันก็ได้ประมาณ ห้าหกตัว จังได้ก็ ถามมารุ่น ตอนเช้าครับผมพี่น้อง ก็สวัสดีพี่น้องตอน เช้าๆนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเวลา กู้เบ็ดแล้วครับผม ในห้องกลับไป ลุ้นกันเลยครับพี่น้อง ว่าตอนนี้กู้เบ็ดนี่จะได้ปลาได้ตัววะหลังนี้ติดปลาพี่น้องหลังติดปลา นี่ครับผม ปลาค่อน้อยครับผมตัวสังโฟมือนี่โอ้ นี่กินเม็ดครับพี่น้อง กินเลือกความมัน ปล่อยครับผมตัวน้อยแห้งบ่เอา ครับ กา กู้เรียบร้อยนะครับพี่น้อง กา ติด ปลาค่อน้อยตัวเดียวนะพี่น้อง ผลงานยามเช้าได้ปลาค่อน้อยตัวเดียว บ่าวมนก็เลยปล่อยเลยตัวน้อยแห้งเอาไว้มันใหญ่ก่อน เฮากับว่ามึง ผลงานของ ยามคืนกับยามเช้า ร่วมกันนะพี่น้อง ปลาค่อน้อยครับผม ปลาเข็ง <laughs> ปลาค่อน้อยครับ ปลาดุกน้อยครับผม ปลาดุกครับผม ใส่งามครับผม ตายแล้ว ปลาค่อน้อยครับผม ปลาดุกครับผม ปลาดุกตัวใหญ่กว่าหมู่ครับผม นี่ครับผลงาน ได้เจ็ดตัวครับพี่น้อง บ่รวมกับ ที่ปล่อยก็ หลายตัวอยู่ครับ ตัวน้อยแห้ง แก้วครับพี่น้อง ครับ จังไดก็ สันมักก็กดไลค์ให้นำด้วยครับผมพี่น้อง ก็จังไดก็ ฝากกดติดตามช่องบ่าวแวง channel ไว้นำนะครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์นำ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำ จึงบ่พลาดคลิป เพื่อบ่าวมนอัพคลิปใหม่ๆลงนี่ครับ มันก็สิแจ้งเตือนพี่น้องเนาะ จังซี่แหละครับผม การหาอยู่หากิน ของคนอีสานของคนบ้านนอกครับผม หาใส่เบ็ดใส่ปลาเนาะครับ ขึ้นภูขึ้นเขา หาแรงอะหาใส่หนงใส่หนูครับผม จังไดก็ ฝาก ช่องน้องใหม่ไว้นำนะครับพี่น้อง ก็สำหรับ อี พี นี้ ก็ คงสิบ่มีหยังหลายนะพี่น้องก็ขอฝากพี่ๆน้องไว้แค่นี้ครับผมก็สวัสดีครับ